มาดูแนวทางหรือว่าคำแนะนำจากไพ่สำหรับความรักครั้งนี้นะคะว่า แนะนำว่ายังไง ความรักครั้งนี้ นะคะ มีศักยภาพดีและมีการยอมรับในความสำเร็จ และได้รับความอบอุ่นนะคะ แต่ก็ยังเริ่มต้นด้วยความจริงใจและก็ตั้งใจเรียนรู้ เอ่อ ทำความเข้าใจกันอยู่นะคะ ระวังเรื่องความรับผิดชอบนะคะ เอ่อ ความรับผิดชอบที่ต้อง เอ่อ หรือว่า ความเหนื่อยล้าที่อาจมากับความสัมพันธ์นี้ได้นะคะ ดูนะคะ เดินขึ้นเขา มันเหนื่อยนะคะ หิ้วของพลุงพลังด้วยเยอะแยะไปหมดเลย มันเหนื่อยนะคะ ระวังเรื่องความรับผิดชอบต่างๆ ที่มันเต็มพลุงพลังไปหมดเนี่ยนะคะ อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมีปัญหาได้นะคะ การลงทุนลงแรงในความสัมพันธ์อย่างชาญฉลาด แต่ต้องไม่แบกรับอยู่คนเดียวนะคะ แบ่งเบา แบ่งปัน และอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ